พ่อหวัดดีค่ะ
ยักที่แมนบ่แมน
โอ้ ฮะ
อัน
ว่าจังได
นี่ นี่ที่ว่า
ว่าจักสิแมนบ่แมน
นี่ นี่
อีหยังพ่อ
บักบักแปรบอก มันบอก บักนอนอยู่ตรงนา
ค่ะค่ะ
นี่
เพิ่นว่า
นี่เลขเด่น เลขเด่น
เด่นเลยบ่นี่
เลขเด่นเจ็ดหาตัวใจรถประจัน
สามศูนย์ห้าสามหกสอง เจ็ดแปดเจ็ดแปดหกบ่พ่อ โอ้ พ่อเราบ่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมมีตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับ แฟนช่องนำนะนำนะคะ อ๋อ เบิ่งเป็นแนวทางไว้เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขพ่อจำมากเอามาผูกไว้เลยมื้อนี้ ผู้ใดมากก็คือให้เห็นให้มีโชคเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยคนหลาย
คนหลายอยู่บ่
หลาย
อ๋อ
หลายเต็มหมดหัวหมู ไก่ เต็มหมด
ครับ
ได้ตัวเลขโชคลาภมีคนมาไหว้แก้บนอยู่บ่พ่อที่เขาโชคดีงวดวังหันไหม
อัน ก็ถึกสองแสนเนาะ
ครับ
ก็เจ้าได้เลขมาแต่ไส
ไอ้ก็นี่ล่ะ
น้ำปูเฮานี่บ่
กู้ กู้ กู้ทวน
ครับ
ค่ะ
อัน พอแต่งงานดอกพอได้ผัว เราชูไปตรวจ
ค่ะ
ครับ
อัน ก็ถือสองแสน
ครับ
บ้านน้อยๆถือบ้าน
อืม
โอ้
บ้านบ้านพ่อนี่ถือบ้าน
ครับ
เพิ่น
พ่อถือท่าน สามเก้าพอลงข้างล่าง
โอ้
<laughs>
ครับ
เลขออกสามแปดเนาะ
ปู่ซื้อสามเก้าเนาะครับ
เออหกสามแปด
พ่อ
กู้ทวนถือเลข สองแสน
ครับ
ไม่หยังพ่อเขียนตัวนั้นบ่หอยไว้นี่บ่เข้าเจ้าซื้อเหรอตัวพุ่นไหม ที่งวดที่แล้วไหม
พ่อ เออแมน
อืม
อ๋อพ่อให้สามเก้าวันนี้เขาถึงสามแปด
สามแปด ก็ถึก บ้านถึกผู้ละ ผู้หลายดอก ผู้ นั่ง โตนอนติดเตียงนอน
ครับ
ซื้อเลขถือเก้าพัน
ครับ
ค่ะ
ซื้อเลขถือเก้าพัน
ดีใจน้ำเขาเนาะ
อันนั่งฝน นั่งฝนก็ถือหลาย
ครับ
พี่น้องเขาถือเบิด
ป้าเข้าเจ้าคือโชคดีแท้พ่อ
บอก อันนี้ ก็ ไปเลยอีกนั่งรัดถึกตาบาด
ครับ
<laughs> เจ้าบาทก็ถือว่าถึงเนาะพ่อเนาะก็ยังไข่เนาะ
โอ้ย ซื้อหลายๆเพราะถึกถึกตาบาด
อืม ครับ
<laughs>
ซื้อตัวกันเนาะพ่อ <chuckles>
เลขนะเขาเจ้าได้อยุบดอนปูตาเฮานี่บ่พ่อ
เรา ได้นี่ก็ได้บักแปน
ครับ
ซื้อแปน
อ๋อจ้าฮู้จักอยู่พ่อ
ครับ โอ้ ครับ
ค่ะ
ตัวนั้น
ได้น้ำไม้แปะเนาะ
ซื้อเหรียญซื้อต้อมโอ้ซื้อจริงเอิดมันกาแปรมาจะน้อยก็เลยเอิด
ค่ะ โอ
ครับ
แปรเขาบอกมัน
้
ครับ
ปี รถทำตายสองคนนะ
พี่น่ะบอกมาบอก
ไป ก็ก็มันบักม่อน
ครับ
ม่อนมาบอก
อืม
เธอเด้อเลขก็จะ
ครับ
ตัวไหน
บอกตรง ๆ เลยเนาะครู
เออบอก
ครับ
ผีแม่นบ่มาบอกพ่อ
เลย เออ
อืม
อื
พอบอกแป้น
ม วันนี้ผีมาบอกนี่คือตัวนี้บ่ที่พ่อเขียนให้นี่บ่ เพิ่นบอกพ่อตัวนี้แม่นบ่
ก็เจ็ดเจ็ด
ครับ โอ้ เลขเด่นเจ็ดเลยบ่ครับ
วิ่งเจ็ดติ
หาตัวไหนใจกันหามาโลด
โอ้หาตัวใดใส่ก็หามาโหลดเพิ่นว่า
ครับ แต่เจ็ดนี่
เจ็ดแปด
ครับ
อย่างนี้
ค่ะ
อันนี้คือเลขอย่างของเพิ่นบ่ครับครู
ตัวนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าผีบอก
เลขผีบอกนะบ่ครับ อืม
เจ็ดถ้าอยากหาตัวอื่นใส่ก็หาใส่ได้เพราะว่าเลขเด่นตัวนี้คือเจ็ดว่าติพ่อ
เจ็ดว่าจัน เจ็ด
อากาศเริ่มหนาวๆแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยหนาวแน่
หนาวบ่
ว่า เที่ยวเขาจ้างคนเที่ยวเขา ก่อนนี่
พ่อจ้างเกี่ยวข้าวละติ
สิบคน
โอ
เขาร้อ
วันเท่าไหร่พ่อ
ก็ ก็แล้วสามร้อย
ครับ
สามร้อยขึ้นแล้วอันขึ้นแล้วบ่นี่
แล้วถ้าใจเขาจัน
โอ้แล้วแต่สิให้
เขาบ่มีงาน
ครับ
โอ
ที่จ้าง้อีกสองข้องบ่ได้นั่น
บ่ค่ะ
น่าสิบห้าไรเนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่ เลข ตัวนี้ เขาบอกกัน ตัวตัวนี้ อัน เลข สาม ศูนย์ห้านี่
ครับ
ค่ะ
อัน เลขปักแปรดอกนี่
ผีบอกนะบ่ครับ
เลขพี่บอกบ่พ่อ
อืม
อืม
พี่บอกหนคนบอกขึ้นแม่นบ่พ่อ
จ้า จ้าจ้า
อันนี้บ่งวดที่แล้วนะบอกเขานั่น ค่ะ โอ้อันนี้ติพ่อ
อืม
บอกเขาสามเก้า
สามเก้า
บัดนี้เขาก็เลยลงสามแปดบ่
ครับ
เขา ถือตัวเบิด
หืม
ถือ เขาลงสามแปด
ครับ
นี่ เลขกัน พอฝันเห็น มางโบสถ์
ครับ
โบสถ์เบิดทุกคนเป็นคนมาเดิน ตาม ผู้ที่บ้านว่า สร้าง โอ้ ว่าจะเลิก สอหาสองศูนย์
ครับ
อัน ก็ว่าจะเลิก
ศิลาเลิก
ได้หมด พอจะไปเปิดคือกันยังพอทุกขมมาฟังไงนี่สร้างพอสอ
ค่ะ
สอ เด็กสี่ปีจังสร้าง
โอ้
ออกจ้ะนวด
เอาออกซะมันงวดเลยที่แล้วนะพ่อเนาะ เขาเจ้าซื้อขึ้นซื้อลงเป็นสามแปดติพ่อนี่
โอ้ย สามแปด
โอ้สุกหมานสุกห
ครับ
เขาตึก
มานสุกูสุกคน
ตึกบ้าน
ถึงบ้านบ้าน
บ้านได้หน่อยดิ
ค่ะ
บ้านได้หน่อย
โอ้บ้านน้อยๆนี่ถือเพิ่นว่านะคะท่านผู้ชม เอางวดนี้กะ แต่เบิ่งเลขไอ้แปะซะก่อน
แม่บอกทิวเลย บอกสามหมด
ครับ
ฮะ
ตึกเปิดพวกที่แรก บอกก็เก้าศูนย์แล้วบอก จงพิบากุลวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็บอกบอกอีก ยังก็มันออก อัน ก็เจออีกปัดที่มาบอกบอก บอกนี่งวดนี่งวดที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
ตามมาทุกวันนี่ เมื่อวานนี่
งวดสิมาเป็นจังไดพ่อ <laughs> อันนี้บ่อันนี้บ่
มันบอก นี่ จักสิแมนหรือบ่แมนบัด
จักสิแมนหรือบ่แมนนี่พ่อว่า
นี่
แมนบ่แมนก็เขียนว่าให้เบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ซื้อซื้อ ซื้อก็ไปก็บ้า
ครับ
ห้า ศูนย์สามสามศูนย์ห้า นี่เลขเด่นเขา
ครับ
เลขเด่นนี่
ซื้อกลับไปกลับมา
เด่นเจ็ดเลยบ่ครับ
เลขเจ็ด
ได้มาจากไสก็พ่อ
สามลูกสาวมาถือ
อีหยังพ่อ
สามแสนนี่
ถึกสามแสน
นี่ก็ ถือสามมามาทางนี่ ทางสองมือแล้ว
โอ
มือมาทางลมพัดมาทัน
้
มือมากอดตั้งเสาโอ้ย
ผู้ใดสั่งอันนี้พ่อ
ลม อัน เจ้าวัด
โอ้เพิ่นถือเลข
เจ้า ถือคือจังซี่
เพิ่นขอปูตาเฮานี่ล่ะ
คือจังซี่
มันเป็นจังได
ปวดป่วย ป่วยสองโรคขอนแก่น แล้วก็พาเขาไม่แล้วหมอน
ครับ
ป้าตายแล้วโทรมาบอก แล้วคืน
ครับ
คืนมา
อืม ตายแล้วฟื้นบ่ครับพ่อ
เออเพิ่นมาติดมาทางนี้ให้ เลยมาทางหลีก็ที่ทุกคนได้พ้นน่ะ
ครับ
อันตะกอนปูเพิ่นอยู่พุ่น
นี่นี่ทุกคนนี่
โอ้อยู่กะอยู่โพน
ทุกนี่
บัดนี้แล้วยับลงมาสร้างให้อยู่นี่บ่พ่อ
มามาทางไหม
โอ
มา
้
ตั้งกระทาง
ค่ะสร้างเฮือนให้อีกหลังพุ่น
แย่ออกบาน เมื่อ สั่งแล้วแล้ว
ครับ
บอกพอเลยภาพกดกระเทินมาส่ง มาส่งแล้วเรียกออก จังสิ
ค่ะ
ถามตูตัวนี้ถามตูตัวนี้ว่าจัด
ครับ
อ๋อสร้างสร้างแล้วเห็นเลขบัดติพ่อ
เออ คนคนกระเทินมา
โอ้ค่ะ
ก็ออกหลีบอก ซื้อเบิดปั่นก็ว่าเสียมันบาดก็ปีบ้า
สามตัวบ่พ่อ
สองตัว
ครับ
อ๋อสองตัว
เพิ่นบอกแต่สองตัว
โอ้
อืม ค่ะ
เดี๋ยว
แสดงว่ามีมีคนโชคดีจากเอ่อปู่เฮาหลายๆเนาะพ่อเนาะ
หลายต่อ
ค่ะ
ยะโส
ค่ะ
ยะโสมาหาบอกแป้บอกกอดก่อน
ค่ะ
มาคำบท
อืม
ปุ่น
แปะนี่เพิ่นก็อันแม่นเลขอยู่เนาะพ่อเนาะ
โอ้เก่งเด้
ฝัน
ครับ
ฝันเห็นผีเห็นหันเห็นนี่เพิ่นเว้าอยู่คือบ่คือฟังไปฟังมาอ้าวแม่นอยู่
เก่งเลย ก็ ว่าคือนั่นดอกจะรับจ้างรับจังเฮ็ดเบิดอ่ะ
ครับ
ทำการโตแก่เนาะ
บ่
สามสิบสามปีแล้ว
บ่
อืม
โอ
พ่อพี่อ่ะพ่อยัง
้ เพิ่นโสดติพ่อ
โสด
โอ้
อัน
เพิ่นสะอาดสะอาดได้เฮือนเพิ่นพ่อ
โอ้ย
คนหยังคือมันแท้
มัก มักขาดมักกันแต่
หึ
ถ้าเกิด
สะอาดดีเนาะ
อืม แต่
เป็นคนสะอาด
ถ้าไปถือก็บอกมันกูรัวกเลียน
ค่ะ
ครับ
กับพี่น้องเจ้าของนี่ล่ะ
<laughs>
ว่าเป็นสักสันโอ้ยกูพ่อแก่มึงดอกตัวโลกกเลียว่าสัน
ครับ
ค่ะ
พ่อพี่บ้าพี่บอปัดออกมาถือของมันดี
ครับ
บัดออกมาเลขผัดเข่าเป่าเลย
ๆเออ สามงวดนี่งวดที่สี่บัดนี่
อ๋อแป้นี่สามงวดแล้วแม่นบ่พ่อ
อืม
งวดนี้งวดที่สี่ให้เจ็ด
ที่หนึ่ง ศูนย์เก้าโอ้อ้าวออกเก้าศูนย์บอกอ่า เจ็ดสิบเอ็ดบอก
ค่ะ
ครับ
เออก็ออก นี่ เก่งเก่งปังงัน ปะอาดงวดตัดบ้านอีก เรียกตัวไหนอีก
ครับ
นี่มันบอก เสือเด้อพ่อใหญ่ ยังศูนย์สามศูนย์ห้าว่าจัน
พ่อพ่อส่วนมากนี่ผีสิมาบอกเพิ่นหน่อยแปะเนาะ
ครับ
เออแมน
ค่ะ
มัน มันมันรอดอยู่หลับหลับมันก็พักโต ปอกปอกปอก
ผีบ่มาเคาะ
เออ ปอกเขา ทดทำใจนะ
ครับ
จิต
ค่ะ
ตัวปัญญาจิต
ที่ว่าตามตายสองคนนั่น
อืม
เออ ตายกระป๋องเลยโอ้ยตอนนี้ตอนจัด
อืม ค่ะ
ได้โลกบนหนึ่ง มันก็ได้
แสดงว่าสองคนนี่อันสองตนอันนี้เที่ยวมาบอกเลขอยู่ว่าสัน
อืม ก็พักตัว เปิดประตูออกมาบ่มีคน โอ้ไปใส่อันนี่นอนลงอีก
ค่ะ
นอนกัดมี คนมาบอกอีก
ครับ
ค่ะ
จะไปซื้อตัวอื่นเด้อว่าจัน
ค่ะ
ซื้ออันยังเจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่ง ซื้อเด้อว่าจัน
ครับ
ค่ะ
มันเลยมาบอก คนปีบาเนาะมาบอก คนกระบอกเชียมัน
<laughs> บัดเลขออกเป็นจังไดวะติ
แล้วโอ้ยโอ้ย
<laughs> เลขออกโอ้ยโอ้ยเสียดายบ่พ่อ
ว่าจะคนปีบา
<laughs>
จะไปเชื่อมันคนรวดเกิดเลือดบ่ ตัวยายมัน
ค่ะ
ยายมันแห่งบ่เสียกัก
อืม
บัดนี้มาหลงเสียแล้ว เสียแล้วเสียแล้ว
เพิ่นว่าจั่งใดครับ
บ่บ่แจ้งวัดเรียกว่าดอกเพิ่นน่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเก่า
เอาคนที่ว่าเขียนอันว่าอันโครงสร้างเมื่อนั่นบ่
เออ เออเออ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านเก่าบ่ที่เขียนอัน
ผู้ใหญ่บ้านเก่าเล่น
ว่าหลังคากับเหล็กอิหยังเท่าใดนั่นให้หนูเมื่อนั่นน่ะผู้ผู้นั่นบ่
เออ ผู้ใหญ่บ้าน อดีต เก่ง
ค่ะ
เก่งแค่ สิบสามปีเราเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ปาด
ก็ หมู่เดียวกันนี่ล่ะ
ครับพ่อ
อัน ด็อกเตอร์ มาบูชาเหมือน มาเลี้ยงไหม มาถามมาดู ตอนนั้นตอนนี้ ด็อกเตอร์หนีไปพูน
อ้าว
ถูกว่า
บอก
ว่าสิเลขตัวใดเนาะพ่อ
พ่อบอกปูแล้วบ่พ่อ ค่ะเดี๋ยวหนูเขียนให้ค่ะ แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงครับปู่
มันกะกะกะ
เอาค่ะ
ออกไปมันเริ่มก่อน
<laughs>
ออกไป
จุดธูป เราบ่เคยจุดจากเทือเขียนไว้ก่อนเทือเป็นประวัติศาสตร์ ปู่แก้วจุดธูป สระอู
นี่แต่
แปดสองสามท่านผู้ชม อันนี้เลขปูแก้ว แปดสองสามเนาะ ปูงามงามไหม ป้าเลขสิบออกตัวนี้สบบันนี้
จะ
โอ้ เขียนงวดวันที่ให้น้ำแน่นี่ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะสำหรับตัวเลขเมื่อนี้นะคะ ก็ได้จากปู่แก้วนะคะพ่อจำนะคะ เล่าจุดธูปครั้งแรกนะคะ ก็ได้ตัวเลขแปดสองสามนะคะแปดสองสามนะคะ สำหรับตัวเลขของปู่แก้วนะคะ แล้วก็ตัวเลขของไอแปะนะคะคือหน้าจอไว้แล้วนะคะให้สุกูสุขคนโชคดีมีโชคลาภนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอตัวลาไปก่อนโชคโชค มันหมานลำลำรวยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดมินนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ